เออ วันนี้ก็เป็นวันดียามดี เป็นวันวิเศษ วันติบเตดอินตา วันพญาธรรมาพากฏถึงแก่คนตั้งหลายเฮาเจ้าครูบาบุญจุ่มเดาทำเมืองเกียรติมา ได้ไปภาวนาเมตตาสามปีสามเดือนสามวันบ่ละมวลแล้วยามเดียว เจ้าแผ่นดินเอามากดร่างกายมารักษาตัวอยู่ที่โรงยากรุงเทพ ที่เมืองอะกรุงเทพที่นี่บ่หึงบ่นานก็จะปอกไปเมืองเฮาแล้วขอพี่น้องไตหรือไตยอง ไตคืนเฮาจุกูจุกุลให้ได้อยู่ดีมีสุขอายุมันยืนยาวให้ได้สมดังกำมักกำพาธนาให้ได้มันต่อตีมันต่อตีตีต่อโจ วันนี้ยามนี้ก็เป็นวันดียามดีเก่าคือว่าเป็นวันไอตุกกตะได้เป็นมหาเศรษฐีก็ในวันนี้อันเจ้าเมืองไต่เปิ้นสู่ควันเลอเจ้าเมืองเนอเปิ้นสู่กันหมาเจ้าปอกกาเปิ้นสู่กันแสงเจ้าเมืองแห้งเมืองไปเปิ้นสู่กันเขาในวันนี้ไอตุกตะได้เป็นมหาเศรษฐีก็ในวันนี้พญาเวสสันตระมาเมืองหาฝนเงินหาฝนคำตกย้ำก่อนในวันนี้เปิ้นเอาเจ้างุนจุมมาส่งเมืองเฮามาเมตตาธรรมก่อนในวันนี้แลบัดนี้ขอหื้อท่านตั้งหลายมวลได้อยู่ดีมีสุขอายุมั่นยืนยาวได้สมดังกรรมกรรมปรารถนากตมุนนั้นได้ได้สมดังกรรมกรรมปรารถนาได้เป็นมหาเศรษฐีสังปารมีหือแก่กาตราบต่อเต่าก็สู่วิเกี่ยวยอดมหาเนรปานมีอายุนั้นลอยโคบอย่าได้จบกรรมเวรสุขสัตว์เทนโตเต่าต่อเฒ่าพร้อมกับได้ลูกเต่าและภริยาคือมีกำลังแรงไม่อยากจังเจ็ดไปลูกยิงใจเมมิงมีกำลังยิงเสมอใจ มีหูตาใสยาบอดพอแจ้งสอดลายหุ่นมีสติตนเต็งมันอย่าโดนฉันปันตาย กำภาษาลายลอยเอจองลูกแจงปองกลางใจเตียวตั้งไกลปันหลอดเกิดได้ยอดปารมีเป็นของดีเกี่ยวกูอาจจะนำสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งหลายเข้าสู่เพียงแก้วยอดมหาเนรปานเดเตสาธุสาธุสาธุคอยแลอยู่จะปุปีปมจิตวาปัสสะสุนปมัจจติโสมังโลกังปะภาเสติอภามุตวะจันติมาอภิวาตานาสิริสานิจังมุตาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังยาวนิปรังปรามังสุขัง
สาธุสาธุ
สา